สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ของของช่อง YouTube ช่องนี้ครับผมช่องนี้ชื่อช่องว่า ร้องให้ฟังเฉยๆมาครับผมจะพาท่านผู้ชมมาฟังคำสารภาพของผู้หญิงคนหนึ่งจากการที่ผู้หญิงคนหนึ่งได้ฟังคำถามของผู้ชายแล้วนะครับคำถามที่ผู้ชายเป็นผู้ตั้งและผู้หญิงเป็นผู้สารภาพวันนี้ผู้หญิงเขาจะมาสารภาพยังไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากเมื่อวานวันที่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมานะครับผู้ชายได้ถามคำถามในเพลงก่อนไปแล้วแต่ตอนนี้ผู้หญิงครับจะกลับมาตอบคำถามในเพลงหลังจากได้ฟังหลังจากได้ฟังนั้นผู้หญิงจะมีความคิดเห็นอย่างไรมาลองฟังกันดูครับเมื่อฉันได้ฟังเรื่องราวที่คุณเล่าให้ฟังคุณบอกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเรื่องไปต่อเริ่มท้อและหมดหวังหมดพลังจะไปด้วยกันต่ออยากขอให้คุณได้ฟังการตัดสินใจการตัดสินใจเรื่องที่จะไปต่อไม่ท้อไม่หมดหวังยังมีพลังร่วมทางกันไปต่ออยากขอให้มั่นใจไม่ว่าอะไรยังไงก็ไปต่ออย่าเพิ่งท้อขอให้คุณรู้เอาไว้ว่าฉันจะไปโดยไม่มีท้ออยากขอให้เข้าใจอดีตผ่านไปโดยไม่มีรังรอไม่ว่าเมื่อวานคุณจะเป็นยังไงฉันก็ยินดีที่จะไปต่ออดีตที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปโปรดอย่าไปสนใจถ้าไปต่อสิ่งต่อไปที่ควรทำคือย้ำเติมรักกันให้พอจะไม่ขอลาจากคุณไปอยู่ไหน อยากขอ ให้มั่นใจ ไม่ว่าอะไรยังไงก็ไปต่อ อย่าเพิ่งท้อขอให้คุณรู้เอาไว้ว่าฉันจะไปโดยไม่มีท้อ อยากขอ ให้เข้าใจ อดีตผ่านไปโดยไม่มีรังรอ ไม่ว่าเมื่อวานคุณจะเป็นยังไงฉันก็ยินดีที่จะไปต่อ ปล่อยให้วันวานมันผ่านพ้นเลยไปเพราะถึงยังไงฉันก็ไป ต่อ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า หลังจากได้ฟัง เป็นคำตอบจากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ได้ตอบให้ผู้ชายทราบว่าตัวเอง จะเอายังไงต่อกับชีวิตคู่ ซึ่งผู้หญิงก็ยืนยันแล้วว่าอยากจะไปต่อกับผู้ชายนะครับ เนื้อหาของเพลงก็จะประมาณนี้เนาะ ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องให้ฟังเฉยๆ คลิปก็จะถูกอัปเดตลงในเวลาสองทุ่มของทุกคืนนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้กดติดตาม แล้วผ่านมาเจอนะครับก็ฝากกดติดตามกันนิดนึง คุณจะได้ฟังเพลงที่ผมแต่งเองนะครับ แล้วก็เอามาร้องเองในช่องเนี่ย ทุกวันจนกว่าเพลงจะหมดนะครับ ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวผมอาจจะหาเพลงใหม่เข้ามาเสริมทับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องให้ฟังเฉยๆ ขออนุญาตไม่ถ่ายหน้าลงนะครับ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของช่องไปด้วย เอาละครับก็เพลงได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลงานเพลงที่มีชื่อเพลงว่า หลังจากได้ฟังครับ คุณฟังเพลงจบแล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงกับเพลงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ผมจะไปรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคครับก็ ยาวมาพอสมควรแล้วก็เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ คลิปต่อไปเพลงต่อไปเพลงอะไรครับรอฟังครับเพลงหน้า สำหรับเพลงนี้ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ